ธรรมสวัสดีนะคะ เบิกบานกับการ รับใช้เพื่อนมนุษย์เนาะ ความมีมาก ความกว้างขวาง ก็เลยเป็นปกติของผู้แบ่งปันผู้ให้นะคะ จะมีความสุขกับการให้การเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์ กาแฟยามเช้า อยู่ร่วมกันมาได้รับความสนับสนุน ความเกื้อกูล นะคะ ความสร้างสรรค์ร่วมกัน ในฐานะของผู้มีจิตอาสาธารณะนะคะ ทำดีไม่ต้องมีใครมาบอกอะไรเงี้ย อยากทำทำเลย การมา พบปะกัน การหมุนเวียนมาพบปะกัน จึงเป็นประโยชน์ร่วมกันในสังคมส่วนใหญ่ แล้วเราก็ เขาเรียกว่ารังสรรค์สู่ ท้องถิ่นนะคะ ท้องถิ่นทุรกันดาร กันดารด้วยความ อะไร ไม่ตื่นรู้เนาะ ไม่ตื่นรู้ ทางความคิด ทางสำนึก ทางมโนสำนึกนะ ไม่ตื่นรู้ในทางจิตวิญญาณ ไม่เติบโตทางจิตวิญญาณ ก็เลย เป็นปรากฏการณ์ให้เราเนี่ย ผู้ที่พอ ต้องบอกว่า พอมีธรรม พอเป็นธรรม ได้มาดำเนินการสร้างสรรค์เมื่อวานนี้นะคะ โทรไปนะ โทรเข้าหมู่ แล้วก็โทรไปเฉพาะเจาะจงด้วยนะคะ มีอาจารย์พี่เดชานะคะ โทรไปที่ไลน์เห็นยัง โทรไปที่ คุณเตือนใจ คุณนายเตือนใจนะเห็นอย่าง คุณนายเตือนใจแท็กกลับมาแล้วว่า ว่าไงคะอะไรเงี้ยนะ โทรไปที่พี่ชาตรีได้คุยกันเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะ บางทีก็จะโทรไปหาแม่วราทิพย์ คือความเป็นปกติของน้ำยังเหมือนเดิมนะ น้ำยังเหมือนเดิม แล้วก็ดำเนินไปนะ พยายามที่จะใช้ความรู้ความสามารถความเข้าใจของเราเนี่ย คีเอทสู่โลกธาตุได้อย่างกว้างขวางนะ ระดับ ความรู้ความนึกคิดความอะไรอย่างนี้นะ ก็จะ ทำแบบ ให้กับสังคมให้ได้มากที่สุดนะคะ <laughs> นะคะ อ๋อแล้ววันนี้กลับมาที่น้ำใสใจจริงมาได้มาตั้งแต่วันที่3จนวันนี้วันที่16แล้ววันนี้อ้อวันนี้วันโชคดีหวยออก วันที่16ก็13วันเนาะ รู้สึกว่าไอนะคะ ไอเป็นหวัดอยู่ตั้ง เกือบ10วันเหมือนกันนะคะ เป็นหวัด โดนฝนแล้วก็นั่งรถโดนแอร์หวัดกินก็ดีเหมือนกันไม่ได้เป็นตั้งนานละ ก็ดีขึ้นแล้วค่ะหายละ แล้วก็ มองว่าพรรษานี้น่าจะได้จำพรรษาที่บ้านน้ำใสใจจริง ว่างก็มากันนะคะผ่านไปผ่านมา แม่เวลาที่ว่าจะมาไหม <laughs> มาดิอู๊ดกำลังกลับอุตลุดเลย สงบขึ้นได้เลยเนี่ย สงบขึ้นไม่ล้าลานแล้ว ปรากฏว่าเทพเจ้าน้อยปรากฏตัวนะอู๊ดน่ะเห็นไหม มีเด็กคนหนึ่ง มันจะเหมือนเจ้าอู๊ดตอนเด็กๆเลยเหมือนเจ้าอู๊ดตอนเด็กๆเขาชื่อ คนจะเรียกเขาตาดำนะอีตาดำ ตาดำอย่างเงี้ย แล้วเด็กคนเนี้ย น่าจะ4 ขวบได้นะ อิสโก้เพราะว่าเขาเรียนอนุบาล3อ่ะ อนุบาล3ก็5 ขวบยัง มากับยายนอนอยู่ใต้ถุนบ้านหลังใหญ่นะ แล้วก็สนิทกับเจ้าอู๊ด เหมือนกันเลยไอ้เจ้าอู๊ดก็ยอมเด็กคนเนี้ยยอม <laughs> กินข้าวด้วยกันอะไรด้วยกันนะ เทพเจ้าเด็กลงพื้นที่ จุฑาทิพย์เครื่องปั๊มน้ำเรา เครื่องปั๊มน้ำเสียอีกแล้วเนี่ย ถ้ามันเสียมันเสียบ่อยเนาะ ตอนนั้นก็เปลี่ยนไป ก็มันน่าจะเสียแล้วล่ะเพราะว่ามัน 5-6 ปีแล้วเนาะ แม่น้ำกำลังคุยอยู่ว่าเอ๊ะถ้ามันดึงขึ้นมาล้าง ท่อกรองเนี่ยมันจะยังไงอะไรอย่างงี้นะ ปลูกต้นไม้ไว้ต้นไม้ติดทุกต้นเลยนะคะตอนนี้ หาพันธุ์ต้นไม้มาปลูกกัน คิดถึงแม่พวงเพชรมีเมื่อวานนี้เข้ามาอ่าน6 คนนะมีการตื่นตัวพร้อมกันไป6 คนห้องธรรมชาติที่เป็นคุณนี่มีแค่11 ท่านนะคะ มองว่าจะได้ขับเคลื่อนร่วมกันนะ มองว่าขับเคลื่อนสังคมปิติสุขร่วมกันมันจะมีชีนี่แหละที่เหมือนกับว่าไม่ได้มีกิจการเหมือนคนอื่นๆเหมือนท่านอื่นๆที่จะต้องเลือกอยู่ คือต้องดำเนินทางโลกไปอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าของชีเนี่ย อธิษฐานมาอย่างนี้นะคะ ก็จะอยู่ในเครื่องแบบอย่างนี้แหละค่ะชาตินี้นะคะ <laughs> อธิษฐานไว้กับ พระพุทธเจ้าแล้วถวายชีวิตไปไว้กับพระพุทธเจ้าแล้ว สภาพนี้นะคะสภาพในเครื่องแบบเนาะ ก็มองดูว่าจะเกื้อกูลกันได้ยังไงกำลังส่งเสริม หาทางร่วมกันเนาะ เมื่อวานนี้คุยก็ประมาณว่าเอามาทีนี้ เครื่องดนตรีมาเครื่องดนตรีเข้ามาได้ละเห็นไหมท่าเต้น มันหนีมันเขาคิดของเขาเอง มาละ เริ่มฉายแววละ ด้านของการเขาเรียกอะไร กล้าแสดงออกมีแล้วนะ เราเป็นเหมือนกับว่าเราได้สังคมใหม่ในการที่เราดี create ขึ้นมาจริง มันเด็กเหล่านี้มาหาเราตั้งแต่อนุบาลนะ เหมือนหลายๆเด็กหลายๆคนก็เติบโตขึ้นมาก็ นั่นแหละ ไปแต่งงานไปมีลูกแล้วเขานั่นไหนความทรงจำอะไรเขาจะนึกถึงว่าสังคมนะมันจะมี มุมหนึ่งของสังคมที่มันมี จริยธรรมศีลธรรมที่มัน เจริญงามได้อยู่ขนาดนี้อยู่อย่างนี้นะคะ เนี่ยสังคมแห่งการเกื้อกูลการให้กันเกื้อกูล จะได้ซ่อมเครื่องปั๊มน้ำนะคะจะได้ซ่อมเครื่องปั๊มน้ำ ก็อาจารย์พี่ชาตรีโอนมา1,000ก็ เป็นค่าอาหารว่าจะจ่ายค่าไฟเดือนนี้ถูกชีไม่อยู่เนาะ300กว่าบาทยังไม่ได้จ่ายเลยนะ300กว่าบาทแล้วก็ พอดีกลับมานะหญ้าขึ้นเยอะมากเลย ก็ไปซื้อจอบซื้อตะปูซื้ออะไรเตรียมการเกษตร